เอาเนี่ยผักมาเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้ะ มาพบกับช่องของน้องอิ๋วจ้า หลังจากที่พาพ่อพี่น้องไปเก็บผักใส่มาแล้วจ้ะ น้องอิ๋วสิพาพ่อพี่น้องมาทำเมนูแกงอ่อมหนู นี่หนูโตบักใหญ่เลยจ้ะพ่อน้องอิ๋วกับไอ้วุฒิพ่อน้องเจ้านายด้วยจ้ะเพื่อนพากันไปดักกันมาได้โตบักใหญ่มานึ่งจ้ะกะสีพาพ่อพี่น้องมาทำเมนูนะจ้า มาจ้ะ มาดูขั้นตอนการแกงกันเลย ขั้นตอนแรกก็นำพริกกับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ลงไปตำจ้ะ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำเดือดๆ นี่จ้ะ รอน้ำเดือดแล้วก็เอาหนูลงไปเลย หนูที่เราสับเรียบร้อยแล้ว น้องอิ๋วทำความสะอาดแล้วก็สับเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นหนูพุกจ้ะจ้ะ หนูในป่า บ่แม่นหนูท่อเด้อ หนูท่อกินบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องเป็นหนูป่า
ไปดักเอา
ไปดักเอาอยู่ในป่า หนูนาหนูป่าจ้ะถึงจะกินได้เนาะ อิ๋วก็ไม่ได้ไปจับเอาหนูท่อมากินเด้อจ้ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันจ้า มาจ้ะ มาปรุงรสกันเลย ใส่ผงนัวนิดหน่อยจ้า ถ้าใครบ่กินก็บ่ต้องใส่ด้วยจ้ะ ตามด้วยเกลือจ้ะ กะเอาตามปริมาณของหนูเราเลย <laughs> ตามปริมาณของแกงเราเลยจ้า น้ำปลาร้าจ้า ใส่ลงไปเลย เป็นน้ำปลาร้าขวดจ้ะ แต่ถ้าแม่นไผ่มีน้ำปลาร้าแบบ เป็นตัวเรา กรองตั้งแต่ใส่ พริกกับ หอมแดงตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ด้วยจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาใส่ ผักใส่กัน ผักไส้ ยอดมะระจ้ะ โอ้ย น้องอิ๋วหาก็คิดออกภาษาไทยชื่อยอดมะระ <laughs> อืมใส่เลยจ้ะ
ใส่หลายปานนี้เลย
ยอดมะระ น้องอิ๋วยอดผักไส้ยอดผักใส่อยู่ย่านพ่อแม่พี่น้องหลายคนบ่ฮู้จักยอดมะระจ้ะ ภาษาอีสานผักใส่ เอิ้นผักใส่ก็เลย ลืมฮอดภาษาไทยจ้ะ <laughs> ยอดมะระ อืมใส่ลงไปเลยโอ้ย อันนี้น้องอิ๋วแกงให้แม่กินด้วยจ้ะ น้องอิ๋วบ่กิน น้องอิ๋วกินขมบ่เป็น แต่ว่าถ้าแม่นถ้าแม่นไผกินหนูก็แบบกินแต่หนูก็ได้จ้ะ เพราะว่าความขมของผักไส้เพิ่นสิบ่ออกมา ความขมของเพิ่นก็สิอยู่แต่นำผักไส้ อืม เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยแบบนี้ น้องอิ๋วจะใส่เป็นผักชะอมหรือว่าผักเน่าบ้านน้องอิ๋วจ้ะ ใบชะอม ชะอมจากสวนหลังบ้านน้องอิ๋วจ้ะ โอ้ย กลิ่นหอมมาก น่ากินมากจ้ะ ชื่อ แกงก็คือแกงอ่อมด้วยจ้ะ แกงอ่อมหนู เดี๋ยวน้องอิ๋วสิขออ่อมอีกสักหน่อยจ้ะ เพราะว่า ให้เพิ่นเปื่อยจักหน่อยนะจ้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะมาแซ่บๆนำกันนะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงอ่อมหนูของเรา เรามากินข้าวแซ่บๆนำกัน นี่จ้ะ มีเมนูแกง แกงกี้ แกงหอยกี้ แล้วก็แกงหน่อไม้ สามแกง นี่จ้ะ
มามาพี่น้องมามาพวมกำลังเริ่ม
<laughs> เพิ่งเริ่ม สดน้ำฮ้อนๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ มีแต่แนวสดน้ำเด้อมื้อนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแซ่บๆนำกันนะจ้า มาจ้ะกินข้าวแบบนี้
มามาพี่น้อง
สาม สามแกง ยังไม่ได้ชิมเลยแกงกี้เฮ็ดมาก ชิมก่อนนิดหน่อย
มีแต่เมนูแซ่บๆ
อือฮึ นัวครับ
ไข่ประกอบ
นี่บอกโม ไม่ได้น้องหนาว แต่มันเอ็ดมือแบบนี้น้องหนาวอ่ะ
เป็นอย่างก็ต้องให้มือแบบนี้เหรอ
ไอ้มันมันบ่เจ็บได้เนาะ
กองแห้ง
มันตัดผมให้หนามา มันมีเรียกเก็ตแล้ว มันก็สวยอยู่มันก็สวยนะน้องนา
ฮ้อน อากาศหนาวเนาะอย่าเป่าเด้อส้นฮ้อน
แกงเอียงก็ควันออกตัว
ยกเว้นแกงกี้ทำไม
แกงกี้กับตัวน้อยๆ อือฮึ เนื้อครับ
ไปใส่ พักเครื่องไว้ข้างหลังคุณครับ อืมลืมเลย
ลืมกินเลยแบบ
อ่า
ถ้าแม่เจ้าของบยกไปไว้ค่ะ
อืมมันก็จะกินสองคนเอาไว้หลังบวก
เรื่องไว้ก็ลืมกินเลย
อืม ฮะมีผักอยู่นี่อยู่แล้วนี่ ใส่เอา ใส่ อุ้ยจะใส่อีกเลย โอ้ยเมียกับแกงหน่อไม้มันเข้ากันเด้อ
อันนี้เดี๋ยวค่ะเยอะเดี๋ยวเราเก็บมาเลยนะนี่
เอาบอก
มันยับยำหน่อไม้
อืม พักไว้ในที่ก่อนเขา
ผักไว้บ้าง
พักไว้เอาทำไม
ผักไว้น้ำจี้ก่อน
ผักก็มีอันขมๆเนาะ
ผักหวานแน่เนาะ
อันนี้ก็ขม มันมีไหม พักใส่เลยจ้ะ
ยำมากินไหม
นี่แต่แน่ขมๆเข้ากันแบบ แม่แตกขนาดนั้น
แม่นบ่
มาไปลงผมเป็นจ้า
เออผมเป็นยาก็
คนไหลก็ไม่ดีค่ะ
หนึ่ง
คนหาจะใส่ ฮ้อนพลิกไปทางไหนกันยังฮ้อนอยู่
อย่างก็ต้องพอเหมาะพอควรเนาะ
อืม
หลายๆก็บ่ดี
อืม กินแบบนี้เราก็ได้คนที่โตกัน
อืม
ไม่ใช่ ฟ้าทลายโจรเนี่ยจะมากิน ขม
อืม หวานหลายก็บ่ดี เค็มหลายก็บ่ดี นัวหลายก็บ่ดี
เค็ม
นัวหลาย
เค็มกับนัวหาอย่าหลาย ผมยังว่าหามานานกิน แต่ว่าไอ้เรื่องเค็มกับเรื่องนัวนี่ อาจจะเป็น
คู่มือไหม
กินคู่มืออีหลีได้บางคนนี่เขาเขาเข้มอีหลีได้
นัว
แต่เราก็บ่รู้ว่าเรากินเค็มขนาดไหนเด้นี่
เนาะเออ
เอาจริงเรากินหนักเค็มแล้วล่ะ
เนาะ
คนอื่นมากินอาหารเค็มน่ะ
อืม
เรากินแบบนี้เราชิมแบบนี้ บางคนที่กินเค็มของเราอาจจะแบบจืด ก็แล้วแต่
แล้วแต่รสชาติของเรา เราว่าเรากินรสจัดแล้วแน่นี่นะเค็มเนาะ
จ้ะ
แต่บางบางคนก็อาจจะเค็มกว่าเรามีแต่ว่า
มีเคยกิน
บางคนก็จืดกว่าเราก็มี
มี
แซ่บจ้ะมีแต่แกงแซ่บๆแต่ว่าบ่ได้กินแกงหนู โอ้ยสมัครเลย <coughs> เอานะจ๊ะแห้งกินกับแห้งแซ่บเนาะพาพ่อพี่น้องไปเก็บผักใส่มาแกงใส่หนูยอดมะระ แต่เศร้าๆ
มากินคู่กับแกงหน่อไม้ น้ำ
แกง
แซ่บๆนะพี่น้อง
แซ่บๆนำกันนั้นนะจ้าแต่ขอลาพ่อพี่น้องไปสำนี้ก็แล้วกันจ้ะคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า